ส่องโพสต์ณิชาที่มายอ้างทำให้เชื่อโตโน่สนิทใจว่าห่างกันจริง จากกรณีที่มายอดีตเลขาและสาวคนสนิทของโตโน่ภาคินในรายการโหนกระแสในวันที่ 17 เมษายน 68 ในช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้อธิบายตัวเองว่าทำไมถึงเริ่มความสัมพันธ์กับโตโน่ทั้งที่ฝ่ายชายมีแฟนอยู่แล้วชัดเจนนั่นเป็นเพราะโตโน่พูดต่อหน้าพี่เมย์ผู้จัดการว่าเขาไม่ได้รักณิชาแล้วคิดแค่น้องสาว วันหนึ่งที่เธอขับรถไปส่งโตโน่ที่บ้านณิชาก็ออกมารอรับหลังจากนั้นฝ่ายชายส่งข้อความมาหาขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีที่ต้องมาเจอณิชาและบอกด้วยว่าคุยกับณิชาแล้วว่าขอห่างกัน วันรุ่งขึ้นทางณิชาก็มีการลงข้อความใน IG ประมาณว่าถึงเวลาดูแลหัวใจตัวเองทำให้เราเชื่อสนิทใจว่าเขาคุยกันแล้วและขอห่างกันแล้ว โดยเราได้เข้าไปตรวจสอบดูว่าทางณิชาโพสต์แบบนั้นจริงไหมปรากฏว่าณิชาโพสต์จริงแต่ผ่านมา4 สัปดาห์แล้ว โดยได้มีแคปชั่นว่า "It is time to take care of our hearts" พร้อมอีโมจิหัวใจสีขาว ซึ่งแปลได้ว่าถึงเวลาที่ต้องดูแลหัวใจของเราแล้วนั่นเอง